โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel เอ็กซ์ สอง นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่นายก็จะมาอัปเดตกิจกรรมท่าทางผีนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะกิจกรรมนี้นะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สามเลยนะครับ ก็ระยะเวลาอยู่ที่ เจ็ด วันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนาะใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามก็กระดิ่งนะครับ ถ้าใครกดไลค์คลิปนี้ก็ติดตามคลิปนี้นะครับผมนะ พี่นายก็จะแจกคนละ ห้าร้อยเพชรฟรีๆนะครับผมอย่าลืมตามๆกันด้วยนะครับผม ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมตู้สุ่ม แปด จี การันตีท่าทางผีนะครับ ก็เป็นท่าทางที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ ในท่าทางตัวนี้นะครับ และที่สำคัญท่าทางตัวนี้นะครับ มาในตู้สุ่ม แปด จี การันตีนะครับท่านผู้ชมครับเนาะก็ในตู้สุ่ม แปด จี นะครับ มันจะมีประมาณนี้เลยนะครับให้เราเอา สองชิ้นออกเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นะครับในกิจกรรมนี้ก็จะหมดไม่กี่เพชรนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะครับดูโอเคไหมนะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่จะมาสอน step การสุ่มแบบที่มันได้เก้าเพชรนะครับ ว่าสุ่มยังไงนะครับคุณดูนะครับ step พี่รอบนี้นะครับ พี่ก็จะเอาแบบแบบเดิมนะครับผมเอา airboard ออกกับ skin ปืนออกไปนะครับ แล้วก็กด อ่ายืนยันนะครับผมนะกดยืนยันไปเลยครับผมนี่นะครับ ก็จะเริ่มสุ่มประมาณเก้าเพชรนะครับ ก็กดสุ่มไปเลยครับคุณดูไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะบอกเลยว่าได้ชัวร์นะครับ แบบนี้ผมบอกเลยนะ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ได้อาหารมาครับคุณดู โอ้โห เกินปุยมุ้ยนะครับ คุณดูโอเคครับ อ่ะก็นะครับมาเดี๋ยวผมจะมาสรุปแบบสั้นๆนะครับ ว่ากิจกรรมนี้ใช้ประมาณกี่เพชรเลยและกันนะครับผม กิจกรรมนี้นะครับพี่นายนะครับได้สรุปมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเหมาหมดตู้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เพชรนะครับ ก็ถ้าใครที่เหมาหมดตู้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เพชรเนาะนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆนะครับหมดกันกี่เพชรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ได้นะครับคุณดูเนาะแต่นะครับผมถ้าใครกดไลค์คลิปนี้ติดตามคลิปนี้นะครับกดกระดิ่งนะครับคุณดูเนาะ พี่นายจะแจกคนละห้าร้อยเพชรจำนวนสามคนนะครับอย่าลืมตามๆกันด้วยนะครับผมนะแค่การกดไลค์นะครับผมติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์อยู่ในเกมไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณดูเนาะนะครับก็นะครับในกิจกรรมตู้สุ่ม แปด จี การันตีท่าทางผีก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพา ไปรีวิวนะครับหน้าโซนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลยครับ let's go โอเคครับตอนนี้นะครับพี่ก็ได้อยู่หน้าโซนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาใช้ท่าทางให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะท่าทางตัวนี้นะครับมันจะมีเสียงแล้วนะครับคุณดู เห็นไหมครับแล้วก็มันสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับผมท่าทางตัวนี้เนาะมันสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับแต่ไม่สามารถอ่าวิ่งได้นะครับผมนะเหมือนเราเดินนะครับผมนะแต่กดวิ่งไม่ได้นะครับผมนะ นี่นะครับมันจะมีเสียงประมาณนี้นะครับคุณดู เห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็มันสามารถอ่า เดินได้นะครับ แต่ว่าต้องเดินนะครับ ไม่สามารถกดวิ่งได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกดวิ่งนะ เห็นไหมมันจะหลุดนะครับผมนะ เราต้องกดอ่าเดินอย่างเดียวนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้นะครับผมนี่เนาะ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับ ท่าทางนะครับผมโอเคไหมนะครับผม ผีหลอกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ นะครับผมท่าทาง ผีนะครับผม แล้วก็นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ก็ยังมี คาตานะที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเป็น คาตานะตัวนี้นะครับ ที่กำลังจะเข้าใน สัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับ ก็ รอได้เลยครับว่าคาตานะตัวนี้นะครับ ผมจะเข้ามา ในรูปแบบอะไรนะครับ แต่ว่าเข้ามาแน่นอนครับสำหรับ คาตานะตัวนี้นะครับ ผมเนาะ จี เอ็ม ก็ได้ส่งมาให้พี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคาตานะตัวนี้เลยนะครับ ก็รอได้เลยนะครับ มันจะเข้ามาในสัปดาห์นี้แน่นอนครับผมกดรับไปเลยดีกว่าครับ นะฮะแล้วก็กด สวมใส่ไปเลยฮะโอเคครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคไหมนะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่นายขอใส่คาตานะแป๊บนึงเนาะ คาตานะอยู่ไหนเนาะนี่ นะครับโอเค โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่นายขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับคุณดู